นี่ เสียตะสิพาเฮาไปเบิงที่ตากกาแฟ
เอ พกแน่เด้อ พกมาในบ้าน
อันนี้ก็โอเคเนาะมีที่ตากมีอะไร
นี่ก็ดีว่า
อืม
อันนี้ตากเฉพาะวัดครับ
Wash process
วัด นี่ตากวัด
หมายถึงว่าเรามาสีจากตรงนี้
อันนี้เราจะมาคัดแยก เมล็ดที่
อ๋อ นี่คือตะแกรงใช่ไหม
ไม่อันนี้คัดแยกเม็ดเชอรี่
อืม
เม็ดเชอรี่และเม็ดเขียวออกแล้วฝุ่นก็ลงล่าง
อืม หมายถึงอันนี้คือตะแกรงร่อนขนาดเหรอคะ
นี่ตะแกรงร่อนขนาดอยู่ตรงนี้
อ๋อ อยู่ตรงไหนอ่ะ
ครับนี่ ร่อนขนาดเราจะเปลี่ยนตามไซส์นี่ เบอร์ใหญ่เบอร์เล็ก
เอาขอดูหน่อยค่ะ ที่ว่าไซส์
อันนี้เราจะเปลี่ยน
นั่นน่ะจอยไอตัวนี้จอยยกขึ้นให้ดูหน่อยสิ
พูดไม่ได้
ที่เป็นขันอ่ะ
นี่เหรอ
อันนั้นมันอันนั้นเนื้อส่อนครับ
แนวสอนนี่ยังคะ
เนื้อส่อนตอนนั้นเอาตักกับเม็ดฟูน้ำออกนะ
อ่ะ อ๋อ
นี่ เขาจะมาเปลี่ยนตัวนี้ครับ
อืม
เปลี่ยนออก เบอร์ใหญ่เบอร์น้อยเบอร์กลางอะนะ
อืม เขามีกี่เกรดคะ
3ครับ1 2 3
อ๋อ
ใส่ไง
แล้วเขาสีออกมาเขาก็สิมาคัดอีก
เพราะเขาจะสีเครื่องนี้เป็นเครื่องสีกะลา
อืม อันนี้สีกะลาเนาะ
สีกะลา
สอง
อันนี้สี เม็ดดำเชอรี่ตากแดดอ่ะ
อืม อ๋อ อันนี้สีเชอรี่ตากแดด
ครับเม็ดตากแดด
มีคนมาจ้างเขาสีปะคะ
บ่ครับมีแต่ของเจ้าของ
ถ้าเขาจ้างสีนี่เขาคิดราคาจังได
โลละ3 บาท
โลละ3 บาท แล้วเครื่องนั่นล่ะคะ
อันนี้ก็สีกะลาแต่ตัวน้อยอันนี้ผมจะไปสีกาแฟพิเศษ
อ๋อ อ๋อ
มันบ่ใหญ่มันจะควบคุมได้อันนี้คือสีเชอรี่แดง
อืม อืม
ตัวนี้
สีเครื่องเชอรี่แดง
สี
ครับ
process wash
อ๋อ อันนี้ก็เป็นเหมือนของพี่วิไล
สำหรับทำ process wash สีเปียกนะจ๊ะ
อืม สีเปียกสีสำหรับเฮ็ดพันนี่นะอืม
ของพี่อะไรไม่มีตัวนี้ไม่มีตัวนี้โยก
อืม
ตัวนี้เนี่ย
สีเชอรี่แดงเอาไปตากทันทีหรือว่าเฮาสิมาเฮามาแช่น้ำล้างแบบ
ครับ
wash process ก็ได้
ครับ
เครื่อง
อ๋อ
ไป
มีหลายเครื่อง
ราคาแต่ละเครื่องบอกได้ไหมราคาเท่าไหร่อย่างตัวนี้
ตัวนี้ 40,000
40,000อย่าง
ตัวนี้ 80,000
พวกนิ่มพวกอะไร
อ๋อ
ตัวนั้นก็60,000
ตัวสีสาร30,000 อ๋อ
ตัวนี้ 30,000 ครับ ตอนนี้ราคาก็น่าจะขึ้นอีกเพราะเหล็กแพง
อืม
อันนี้แต่ก่อน ปลูกมะนาว
ลงทุน
เหล็กมันจะแพง
แล้วเอาเป็นเครื่องคัดมะนาวแล้วเอามาดัดแปลง
อืม
ส่วนมากมันจะดัดแปลงหมดแล้วอันนี้ก็เครื่องสีถั่วดาวอินคา
อ๋อ อ๋อ เอาแล้วอันนั้นล่ะคะ เล็กๆนะ
อันนั้น
แต่ก่อนรอบแรก
ก็
ทดลองใช่ไหม
ทดลอง
อ๋อ เดี๋ยวนี้ไม่ใช้แล้ว
เครื่องสีข้าวสาร
ไม่ มันจะมีของวิชาการตัวหนึ่งอยู่นู่นอีกผม
ทำอ้อย
อ๋อ
เอาไปไว้นู่นแล้วมันไม่มีที่เก็บ
อันประมาณ 10,000 ตัน
อืม
สี
10,000 ตัน
เชอรี่ดำเหมือนกัน
แล้วอันนี้เราได้แยกส่วน
ที่ล่างไหมคะ
การตากไหมบัดนี้หรือเราตากแบบนี้เลย
ขยายออก
แต่ก่อน
เราจะขยาย
อ๋อ
มันไม่มีรถจอดช่วงนั้นจะไม่มีรถจะวิ่งงานหมด
อืม
เดี๋ยวนี้มันการ
เรา
อืม
แข่งขันสูง
ก็จะวางแล้วก็จะมีผ้าคลุม
สูงกว่าราคาโรงงาน
อ๋อ
ผ้าขาวคลุมตอนเย็นตอน
เดี๋ยวบ่ไหว
อ่า
ไม่ให้หมอกลงนะครับ
ไม่ให้หมอกลงอ๋อ
ครับตามรูปแหละ
เรามีวิธี เรามีกระบวนการขั้นตอนทำให้มันอันนั้นอยู่เนาะ
ครับ
ให้มันมีความอันนี้อยู่
ตอนนี้เราจะเป็นคัตเชอรี่ตากแดด
อืม มันจะมีใช่ไหมของแกนะ โอเค บริเวณของเรา